สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาเดิน park ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ฮอลแลนด์พาร์คค่ะเพื่อนๆ ฮอลแลนด์พาร์คก็จะเป็นสไตล์นะคะ เอ่อ จะมี เอ่อ garden ของญี่ปุ่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตามต่อยมาค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้าของเราก็จะมีรูปปั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ เป็นรูปปั้นของบารอนฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะกำลังทำความสะอาดสวนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปข้างในกันเลยค่ะ วันนี้นะคะตั้งใจนะคะตั้งใจจะมา จะมาดูนกยูงนะคะเพื่อนๆ เคยมาแล้วนะคะสวนนี้นะคะเพื่อนๆเมื่อหลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆ เคยมาชมแล้วมีนกยูงนะคะ แต่วันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะเจอนกยูงหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ นกยูงสวยมากเลยเราต้องเดินหานะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้เลี้ยงเอ่อเหมือนในกรงหรือว่าอะไรนะคะเขาจะปล่อยอยู่ในสวนนี้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอเขาอยู่ตรงตรงไหนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะตามต่อยมาเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ป่า เป็นป่าแบบน่าเดินนะคะเป็น park เป็นป่าแบบน่าเดินอุดมสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะคนมามาเดินมาวิ่งกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากแล้วต่อยมาต่อยก็จะอยู่โซนอยู่ข้างหน้านะคะไม่ได้เข้าไปลึกเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มาเดินชมดูด้านหน้าเฉยๆนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ส่วนมากคนก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆ เราจะเดินเลาะๆอยู่ข้างล่างนะคะคิดว่านกยูงน่าจะไม่ไปอยู่ ลึกนะคะ นี่นี่เรามาเจอแล้วเรามาเจอกระรอกแล้วนะคะกระรอกที่นี่นะคะเพื่อนๆเยอะมากนะคะแล้วเขาก็ไม่กลัวคนด้วยนะคะเขาคุ้นมากเลยถ้าเราไปนะคะ เขาจะวิ่งมาหาเลยนะคะเขาว่าเราเอาอะไรไปให้เขากินนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ต่อยไม่ได้ถืออะไรมานะคะ เขาก็จะวิ่งมาหานะคะมีหลายตัวมากเลยนะคะ เรามาตามหานกยูงนะคะเพื่อนๆแต่เราก็มาเจอกระรอกก่อนนะคะ ก็บอกว่ามีมีกระรอกมีกระต่ายนะคะมีนกแก้วมีนกยูงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นกระรอกก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะวิ่งมาหานะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ เขาไม่กลัวคนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนมากคนเขาจะเอาพวกถั่วค่ะ เอามาให้เขานะคะ ตอนนี้ก็มีที่เห็นอยู่มีสี่ตัวนะคะเพื่อนๆ วิ่งไปวิ่งมานะคะ น่ารัก บางทีเขาก็วิ่งไล่กันเองนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเราไปเดินต่อนะคะเราไปหานกยูงกันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นโซนด้านหน้าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นกยูงเขาจะไม่อยู่ลึกนะคะก็จะอยู่โซนด้านหน้านะคะแล้วแต่ว่าเราจะไปหาเขาเจอหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ นี่เขาดูอะไรกันเขาดูอะไรกันแต่เราเห็นแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นแล้วว่านกยูงมาอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ด้านบนนี่เลย อยู่ด้านบนนี้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่เสียเที่ยวนะคะมาได้เจอนกยูงนะคะเพื่อนๆ เราไปหามุมกันนะคะมุมถ่ายนกยูงกันนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้นะคะไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะคะนกยูงก็เหมือนนกยูงนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะคะเพื่อนๆ สวยมาก อยู่ข้างบนนะคะเนี่ย ซูมกันนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ย ลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆลงมาแล้ว ต่อยปรับกล้องไม่ทันนะคะเพื่อนๆซูมอยู่ข้างบน นางกระโดดลงมาข้างล่างค่ะ สวยมากมาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว เขาลำแพนแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอนกยูงนะคะ ลำแพนหางโชว์ด้วยนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ เหมือนรู้งานนะคะ ว่าต้องโชว์อย่างไรนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ต่อยก็ชวนนะคะ เพื่อนๆมาชมนกยูงนะคะ มาตามหานกยูงแล้วก็ได้เจอนะคะ ได้เจอด้วยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลย แถมอยู่ใกล้มากด้วยนะคะเพื่อนๆ อยู่ใกล้นกยูงมากๆเลย สวยมากเลยค่ะ โชคดีมากๆเลยที่เขาโชว์นะคะ วันนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวยมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นกยูงก็หุบหางแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยไหม นะคะ ก็วันนี้ชวนเพื่อนๆมาชมนกยูงนะคะ ตามหานกยูงเจอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ